เอ้า อุ้ยคิมมิโนโตะ
ปาด
อื มพี่น้อง ป๊า
<laughs> เราเนาะ
ด ไป อืม <laughs> สบายดีเด้อท่านผู้ชมทุกคนเนาะตอนนี้กาปิดห้านกำลังปิดห้านแล้วเนาะ หมู่บ้านเฮาไปกินหมักโม่
แม่น
แล้วตอนเฮาไปกินหมักโม่นะเห็นเขาจะกินหยัง
อันเห็นเขากินยำเนาะเป็นยำขนมจีนนี่แหละตำนี่แหละใส่
อ่า
หอยสลีบ้านเฮานี่แหละอยู่ตามทุ่งนานี่
แม่นบ่หอยเชอรี่
หอยสลีหน่วยใหญ่
หอยแครง
เทิงหอยสลีเทิงหอยแครง
แม่นบ่
แม่นเขายำกันแบบโอ้ยเห็นแล้วก็แบบ
เออ ก็เลยว่า เออคิดไปคิดมาแล้วอยากเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็เลยว่าเออสิจัดไปเนาะเมนูแบบ
แซ่บแฮง
แซ่บหั้นนะเนาะเดี๋ยวสิออกตลาดไปซื้อหอยก่อนสิเข้าไปบรรยากาศอยู่ตลาดเนาะยามแลง
ก็ต้องยำพี่น้อง
อีกแล้วจุดเดิม <laughs> อ้าวนี่เก็บสองพันอยู่บ่มื้อได้เก็บสี่พันอยู่เริ่มมื้ออื่นเป็นมาจอดรถอยู่ตลาดเสียสี่พันตามแจ้งการแต่กี่สองพันโอเค ตามนั้นเด้อ เป็นบรรยากาศตลาดแลงเมืองคงสะดนพี่น้องเดี๋ยวเรามาซื้อหอยนำผู้สาว สาวขายหอยมีบ่ มีบ่หอย
มีแต่หอยคางพวกนั้น
เออหอยแครงบ่มี
หอยแครงบ่มี
เพิ่นก็จะขายมีทุกอย่างเนาะอาหารมีไส้ มียอมีปลาหมึกมีกุ้งอู้ปลาหมึกสายต่อเขิน โลเท่าไดค่ะ
ยังบ่หลายเนี่ยบ่ถึง
ไหว มีแต่หอยคางอู้ตัวใหญ่แท้โลเท่าไดนี่
โลสามสิบห้า
สามสิบห้ามามาตักให้ในโลหนึ่ง โตบักใหญ่พี่น้อง แหม นี่ เทียบกับมือสะหองโอ้เกือบซ้ำมือมือสมาแหล่แต่วะ อ่ะโลหนึ่งจ้า นี่โลสามสิบห้าพันเนาะตะกี้โลหนึ่งสาวปลายพันเนาะ
โลสหา
หนึ่งกิโลกรัม เอาสี่สิบเลยก็ได้ พอบ่เออเอา เดี๋ยวพาไปซื้อหมักเพชรก่อนบัดนี้หมักเพชรบ่มี อ๋อลูกศิลเจสัน ขายลูกศิลฮอตหลอกเนาะ กล้วยทอดเพิ่นยามเช้าแซ่บสุดแวะได้เด้อ ตลาดบ้านเฮา สะทอดไปไสสันไอ ซื้อมาพริกยุบมาพริกกันแน่ห้าพัน ยุบบักเพชรให้แน่ห้าพันเงินเออสีแดงมันจึงงามมันจึงงามหอมป้อมเพิ่นบ่ อุ้ยป้าผู้ใดล่ะนี่ป้าเพิ่นบ่ ป้าหยังป้าไหนป้าปาก โตเท่าใดนี่ โอ้สมามัดใหญ่เถอะเว้ยเอาได้ตัวหน่อยเอาให้แน่ หน่อยแล้วบ่หะก็ยังบ่หน่อยนะเท่าใด
ห้าพัน
เอาอันหนึ่ง แต่หนึ่งห้าพันคือสิเบิดแต่เท่านี้แล้วเนาะเออเอา
ยังไม่ได้เศร้าพันนี่
บ่พอแหละมักมักแตงอยากได้มักแตงของพวกบ้านอันนั้นสิไปตัวหน่อย
พอมาหาพัน
โอ้ยสะพ่อว่าบ่อยากเที่ยงแหละแม่ค้าเพิ่นบ่อยากเที่ยงแหละเอาละเด้เอาหอบเมื่อแล้วอยากได้แต่อันนั้นมักแตงหน่อยนี่มักแตงหน่อยสมว่าเละแหละบ่ทันได้ขายฮอดไสว่าเละแหละเอามาแต่บ้านใดล่ะเฮ้ย
มาแต่หนองบัว
โอ้ยน้องบัวนี่บ่
แม่น
คือของเพิ่นหน่อยๆแน่ๆเด้อนี่นี่เต้นทงนี่นี่ทงเท่าใดล่ะบ่หลุดบ่นี่ตัวน้อยนี่ฮะ
แปดพัน
โอ้ก็บ่อยากปานใดเนาะ
สามถุงสหา
บ่มีอันนั้นบ่แบ่งให้แหน่ห้าพันเอาผู้ละครึ่งบ่
ติเออ
เอาแบ่งผู้ละครึ่งให้แหน่นี่นี่เอาทงนี่นี่
กินหลายมันก็บ่อันนี้เนาะ
หลายมันก็อันนั้นเหี่ยว
มันก็เหี่ยวก็อันนี้เออ
ซื้อซ้ำกินเบิดมื้อเดียวนี่นะ
กินนี่แหละเออซ้ำเมื่อกิน
เอออ่ะแบ่งครึ่ง
เฮาก็มาฮอด
หัวฮอดสวนเลยพี่น้อง เตรียมโตที่จะทำการคั่วหอยพี่น้องล้างหอย โดยที่ซอแปลกเป็นคนล้างหอย <laughs> ล้างหอยเด้อล้างเกลี้ยงๆเด้อ
ล้างหอยเกลี้ยงๆเนาะ
หอยอันนี้นะมันคือมี อันข้างในมันคือมีขนนำ <laughs> หอยมีขนว่าซั่น <laughs> โอ้ยดอก
ธรรมดาเลยเนาะหอยก็ต้องมีคนอยู่แล้ว
แม่นสมอเบิ่งแม่หอยโขงมันใหญ่
มึงติ
เออ
พี่เบิ่งท่านผู้ชมของมันใหญ่ส่ำใด
ใหญ่เอาเทียบกับหน้าสองเอ๊ะซ้ำแก้มสองเลย
บื้อ
อื้อ
แล้วมันหน่วยใหญ่อีหลีเดะนี่
เนาะ ใหญ่แล้วบัดนี้เฮาสิมาตำเนาะมายำเพราะว่ามื้อนั้นหั้นเห็นเอื้อยอันนั้นนะกิน ไปซื้อหมักโม่เป็นเหตุพี่น้องเอ้ย
สังเกตได้
ก็เลยว่า เออ อยากได้มื้อนั้นอยากเข้าไปร่วมแจมร่วมจอยแต่เกรงใจจังเลย
ย้านเขาบ่อิ่มดอก
เออนั่นแหละก็เลยว่า เออ เอาจัดไปเฮาก็ซื้อมาเองใส่ว่าข้าวปุ้นหลายเท่านี้
บ่พอเจ้าบ่บ่พอสิบึ้นไปเอาอีก
อะไร ยังบ่ในกระตา
บ่ก็เบิดเท่านี้แหละ
เออก็ไปซื้อตื้ม
คันอยากได้อีกก็ไปซื้ออีกเออเดี๋ยวเขาไปซื้อให้ก็ได้
เดี๋ยวไปซื้อตื้มอีกครึ่งโลเนาะมาใส่นี่ เดี๋ยวสองที่เหตุการณ์เฮ็ดน้ำยำถาเนาะเฮ็ดน้ำตำส้มถาเพราะว่าเพิ่นยังล้างหอยคั่วหอยจักหน่อยเฮาก็สิเฮ็ดแบบคลุกเคล้าแบบแบบเขาเจ้าเฮ็ดโลดนะ ต้นเหตุเนาะต้นเรื่องไปซื้ออ่าหมักโม่ค่ะว่าไปซื้อหมักโม่ก็เลยบ่ได้เห็น ก็เลยบ่ได้คิดอยากคิดพ้อแล้วไปเลาะตลาดเนาะส่วนมันก็มีหอยแครงหลายหลายหอยคางเด้อเนาะตัวนี้บ่แม่นหอยแครงคันหอยแครงมันก็จะต่างอีกหน่อยหนึ่งหอยแครงบ่มีอยู่บ้านเราจักเป็นนำหยังหรือว่ามันเป็นนำมันแพงโพดบ่เขาก็จึงบ่เอามาขายบ่รู้คือกัน <laughs> แต่ไปซื้อบ่มีมื้อนั้นก็ไปเอฟนำเขาเนาะเขาเอาลงเฟซว่ารับหิ้วหอยแครงก็ไปเอฟมาคราวหนึ่งประมาณแปดโมงแลงนี่แหละ เขาก็แชตมาบอกเอื้อยบ่ได้เด้อเครื่องบ่มาบอกว่าซะมันบ่มีเครื่อง โอ้ย อยากกินก็บ่ได้กินเนาะอยู่เมืองคงเซโดนนี่จะมันยากจะมันซะ ใส่แป้งนัวนำเนาะสองสองอันนั้นสองบวงแน่สแปงเฮ็ดน้ำยำถาได้นี่อ่าล้างมะพริกมาถาเด้อใส่น้ำตาลปี๊บเอาเนาะ
เขายำซอยบ่
ยำซอยบ่เป็นหลางหอยค่ะเป็นงมหลางหอยหลางบ่แล้วจักเทื่อทำอีสห้องก็ยืดตำดีๆเนาะพี่น้องเนาะวันนี้มันมันโตมันเปื้อนต้องก็เลยลงมานั่งตำจังซี่เนาะก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเครื่องยำบ่ได้ยากและบ่ได้ง่ายเนาะปลาแดกแป้งนัวน้ำตาลใส่ลงไปหลายๆโลดเห็นเขาจะใส่มื้อนั้นป๊อแบบสะใจอีหลีปลาแดกแป้งนัวน้ำยำเขาจะเต็มโคกเลยเขาก็เห็นเขาเฮ็ดเนาะก็จัดไปก๊อปปี้สูตรว่าซั่นซะอืมแอบอ้างแอบโมดเด้นี่สิประมาณนี้เนาะเดี๋ยวสห้องสิยังให้สแปงไปซื้ออ่ามักเล่นพี่น้องบ่มีมักเล่นลืมซื้อมักเล่นคิดว่าบ่ได้ใส่มักเล่นเด้ก็เลยบ่ได้ซื้อมา
อ่า
หยวกหยวกหยวกคนคนคนโอ้ยเนาะจนค่ำจนมืดเนาะจากที่แบบว่าสิไว้ไว้เอาหอมปลอมเด้เอามาซอยมิ้วซอยหอมปลอมใส่ล่ะ
อ่า หอมป้อม
เอาหอมปลอมใส่เลย
ละ โอ้ยหอยลงระวังนี่มันคือบ่คือของเขาอะ
ของเขาแกหอย
โอ้ยพอบ่ดีเนาะอุ้ย
หอยเหี่ย
หอยตกน้ำเนกะยา
โอ้ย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 หลายแท้โอ้ยหอยเหี่ยโอ้ยหอยเหี่ยเออ
มีหน่วยใหญ่หน่วยเดียวได้อใหญ่ที่สุดหั้นนะเกิดตักใส่ให้แม่แล้วบ่
ได้กินละ
เอาหนามันขึ้นมา
ได้กินละโอ้ยพี่น้องเอาไม่ถูกแล้วอยู่เจหันคู่หนึ่ง
เออ
มามาพี่น้องมาบันทึกแล้วบ่เฮ้ยหยุดข้อออกซองเบิ่งว่าหันบันทึกหรือยังหยุดข้อโอเคบันทึกเนาะจะได้บอกผู้เดียวได้
มันถึกแล้ว อยากกินปิ้ง เออ
เอาพี่น้องมาเด้อมากินอ่าตำข้าวปุ้นส้มใจอยากเนาะหลังจากที่เฮาไปกินหมักโม่เห็นเขาจะกินอ่างหนาพี่น้องเอ้ย
ส้มเจีย เอ้ยไม่ทุ่มขึ้นมีอันเดียว ตีแป้ง
เอาไม่ถูกคือบ่พอคู่หนึงนี่แดนี่แดนี่แห่บ่วงได้ใส่บัดนี้บ่วงบ่มีเด้อ
เด้เนี่ยเอานี่บวง
เอาเอาผักสลัดเด้อห่อจังซี่มาเด้อพี่น้องเด้อมากินตำข้าวปุ้นแซ่บๆใส่หอยแครงหอยคาง
บ่ใส่บ่ หอยคาง
อืม
เป็นจะได้กันรสชาติ
ตำเองแซ่บเองอร่อยเอง
เผ็ดเองอีกพร้อม
อืมจะบ้านหน่วยใหญ่แท้สแปง
ป้านน่ะมากินแล้วเอาแม่คอยหักเจ้าเอาไงเอาขอให้เจ้า
อืม ไปหักเจ้าก็สิใช้ให้เจ้ากิน
บ่
เจ้าอย่างแม่นบ่มันหน่วยใหญ่แล้วเจ้าอย่าง
ก็บ่ปานใดอยากให้เอื้อยกินคำใหญ่ๆนะ
อ้าวว่าจะกิน
อือหือ
อีแซ่บบ่แซ่บบ่
ครั้งแรกได้ที่ได้กินหอยแครง <laughs> ความจริง
แม่นบ่เอาเป็นหยัง บ่
อืม
อู้ครั้งแรกเพิ่นได้กินหอยแครงพี่น้อง
คันอยู่ในบ้านก็กินแต่หอยจูบกับหอยเชอรี่หยังไปแบบนี้
อืม
หอยหอยกับกี่นี่เอ้ยบ่แม่น
หอยกิกี้
เออหอยกี่กี่ตัวอยู่ซอกหิน
อืม
แรงมามันไปเยี่ยงกับน้องแล้ว
โอ้ยแม่นบ่
อือเอาใหม่ไงเอา <laughs> เสียมก็ได้อือ
เอาใหม่ไงเอา มาเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ใส่มือมื้อนี้เดี๋ยวจักหน่อยก็คือสิได้ใส่เลยแหละแกะหอยนี่
อุ้ยคำหนึ่งรสชาติเผ็ดมาเลยเผ็ดเฮ้ยแต่ว่าหอยกับกี่หวานเว้ย
หวานบ่ หอยแครง
เออหอยแครง <laughs> กินหอยกี่ลายจะลืมหอยเอ่อกินหอยกับกี่ลายจนแบบจือนะกูลงลงไปเลยนะ
เอาเว้าไปเลยล่ะบัดนี้
แฮะบ่จะบ่จักบ่บ้านนอกบ่กินอาหารหรู <laughs> บ้านนอกบ่กินอาหารหรู
อืมมันน้องมากินอาหารรู้เป็นแนวนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะอืมเสียงกลองแกงแรงอยู่
อืม เอาเปลือกหอยใส่นี่เด้อ
โดยแม่
ผมแม่เด้อ <laughs>
อืมพี่น้องก็ก็
ถามถามพวกน้องๆเจนตี้
เป็นยังไงแสบบ่สว่าสว่าผ้าแสบ
อือหือ
โซเอวะ
แม่ยังละยังมาคืน
กำลังสิตั้งกำลังสิตั้ง Facebook ใหม่เอวะเฮ็ดผ้าไอแพนแหลกสลาย
อีแม่
มาแม่มา
โอ้ยจะเป็นไป
<laughs> มาได้อแม่
เด้อผู้บ่าวอยู่แถวนั้นลูกสาวข่อยหลายหลายสามคนสี่คน
อืม เป็นแพะลูกสาวเป็นแพะ
มาเหลือเอาเด้อลูกสาวข่อยหลายคนมีแต่คนงามๆขี่ไป
มีแต่พวกสดๆเบ้
ให้พอ
เนาะ
ไอ้แซบก็พอบ่
โอ้
พอแล้ว
อืม
ป้าโถสู้กินหมดนี่บ่ต้องกินข้าวเลย
บ่ได้กินข้าวอาหารแลง
อืมบ่ได้กินข้าว
อาหารแลงเหรอ
อาหารแลงเลยนี่แหละ
มื้ออื่นจะสบายเด้อข่อยเจ็บท้องแล้วไปบ่ได้
สไตล์บ้านเรา
เสียบหาย
ระวัง
อืม
เจ้าบ่กินยากระเพาะรัดก่อน
สมจะอยากนี่เนาะ
อืมพักม่วนๆเข้าไปป้านี่มันแซ่บจังได๋สแป้งหอยแครงหอยคางกับหอยสลิดมันต่างกันแนวใด
มันก็หอยอันนั้นหอย
เอาออกดิ
เออน้องว่าหอยสลิดคือบ่มีหอยสลิด
มันไม่หอยสลิด
<laughs>
อุตส่าห์นั่งหลังเป็นหน่วยเป็นโตเนาะ
ตัวนี้มันอยากหวานเนาะหวานกว่าแบบหอยจูบบ้านเรานะอืมนี่แหละมันแตกต่างกันตัวนี้แหละ
มันก็คือกันเลยกับหอยอั่นหอยแครงแต่ว่ามันราคาถูกกว่าหอยแครงเลยเพิ่นหอยคาง
อ๋อมันคือกันเนาะ
อืมมันบ่คืออืม
หน่วยใหญ่แท้
แม่นเห็นมันหน่วยใหญ่ก็เลยว่าอ่าซื้อมา
ไปโพสต์กลางคืนนี่แบบคือสิ
คลิปนี้เนาะ
ยั่วขนาดอื้อ
ไปประมาณเจ็ดโมงกลางคืนแบบยั่วๆ
<laughs>
เอฟ ซี ผู้ใดเบิ่งกลางคืนกลางค่ำบางเทื่อบางคนก็กำลังตื่นแต่นอนเนาะเห็นก็โอ้ยต้องจัดแหละเด้ออืมมักแตงบ้านเฮาแซ่บๆกินแม่เจ้าลืมกิน
โอ้โหจะบ่ได้กินนะ อือหือ
เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเหมือนนั้นเขาแกะออกแปะเขาเฮ็ดเหมือนเขาแกะเขาบ่ใส่เป็นตัวแบบนี้มันกินยากกินลำบาก
อืมถ้าแกแล้วเผื่อเขาบ่ฮู้ว่าเป็นหอยอันนี้
<laughs> โอ้ยแซ่บเว้ย
แม่นเนาะเขาว่าแซ่บทั้งนอกทั้งเปลือก <laughs> ทั้งในทั้งเปลือก
แซ่บทั้งนอกทั้งเปลือก
<laughs> รสชาติกลมกลืนหมด
อืม
กะยาเพิ่มสีสันอื้อหมักแตงแซ่บดี
ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ว่าแซ่บอีกอย่างหอยเราลวกแบบว่าบ่สุกแรงหั้นนะมันพอดีอืมแซ่บอีหลีแซ่บอีหลีบ่ได้กี่ตัวลองตัวท่านผู้ชมแหน่ก็ได้เอ้าอุ๊ยคิมิโนโตะ
เอื้อก็ยับให้ยับให้เลย <laughs>
โอ้ย
นับตั้งแต่หัวกบใหม่ก็ยับเบิด
หัวกบไหมคือสิเกลียดแค้นแฮงหัวกบไหมย้ำคำว่าหัวกบไหมแล้วเนาะ
<laughs> หัวกบแบบยังว่าสีผิวอะนะ
ชื่อแหล่บ่
<laughs> โอ้ยยังหาโหนแล้วมันจนดำ
<laughs>
แต่ก็แซ่บนะมันมันเข้าไปเออกินมันบ่เดือดเด้อสมใจอยากจะเอา
ได้หักตามที่เห็นแต่ละเทื่อแต่ละคลิปไผจนเลียสวยเลียสุดเลียเลียจานหืมบางคนก็จนจูบบักปีกย้อนไผ
<laughs> ไผได้เนาะจุบบักพริกเนาะแถวนี้ไผได้เนาะ
ไผวะ จักไผเว้ย
เจ้าไผอุ้ยคือจะแน่มันเป็นข่อยมันข่อยเห็น
อู้แล้วแบ่งได้หอยใหญ่
เด้อเออข่อยฮักเจ้าเด้อข่อยเห็นหน่วยในหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่เด้อผู้ตั้งมุกตั้งใจว่าสิแก้ให้ว่าแก้บ่ได้ต้องสิหัวควันเลย
ช็อตฟิล
<laughs> อะไร อะไรมันแก้บ่ได้เด้นี่มันหมายเอ่ยกินได้นี่ <laughs>
คันทากินนำเจ้าข้อยแกะหน่วยใหม่ดีกว่า
แกทาแล้วนะ
อุ้ยข่อยก็ใหญ่พวกข่อยเด้อ
อะไรมันแก้บ่ได้อีหลีเด้ดิ
นี่
<laughs> เขาแก้จั่งใด
เงือกเอาละบ่สุกบ่จัก
อืมหน่วยนี้บ่สุกเดะนี่
อืม
บ่สุกหน่วยนี้บ่สุก
บ่สุกก็บ่แก่ที่พยายามหยังขนาดนั้น
อยากได้สามันหน่วยใหญ่
เอาไว้กินนำหลัง
ท่านผู้ชมกำลังว่าสิป้อนความรักให้เอื้อยเนาะว่าแกะบ่ได้
เห็นบ่ เพิ่นบ่อยากให้ข้อยกินซอสฟิวละหนึ่งความตั้งใจอยากแกะให้เอื้อยกิน
ไปยังนะข้อยต้มให้กินมื้ออื่นก็ได้นี่ต้มต่อมื้ออื่น <laughs> เอาไว้ท่าโลดบ่รอดดอกมื้ออื่นนี่ฮะ
อืม
โอ้ยหน่วยใหญ่เติบทางยานไปก็ขุดมุกหาหน่วยใหญ่ <laughs> อีต้นคนหลีกินแถวนี้เนาะ
แซ่บบ่รู้สึกว่าแซ่บ
อีต้นคนหลีกินแถวนี้มึงติผู้หน่วยใหญ่กินได้จนหล่นเปลือก
จะลดเปลือก <laughs> ใช้ไหนบ่ฮะล่าสุดบ่
อืม นั่น
หรือว่าความพยายามอยู่ไสความพยายามอยู่หั่นบ่ได้ก็บ่แก้นะจะให้เล็บจีบ
บ่มีลิป <laughs> โอ้ยเสียบจนน้ำตาไหล
แป้งฮักเด้อ
โอ้ยเออกินเองซะข้อยก็ฮักเจ้าคือกัน
พี่แบงค์ซาบซึ้งจนน้ำตาแตก
เห็นปึ๊บน้ำตาไหลโลดเออแล้วจับมาบางอย่างเนี่ย
อืม
อืมครบสุดขาดแต่อย่างเดียวหอยเชอรี่
โอ้ยเผ็ดอันนี้แสบท้องอ่ะ
เผ็ดบ่
เฮ็ดนิ้วกูละแสบซื่อ
เดี๋ยว
เราจำไม่ได้
อยากให้เห็น
เผ็ดบ่
ว่าจะปาไส้ติ่งมา
ตอนละกำบักพริกมานะ
นี่เบิ่งสิลองไข่ให้ตรงนั้น
เอ้าบ่เชื่อเอ้า
ตัวใหญ่ค่ะ
ไปเบิ่งเอ้า
อันคนไข่ได้คนใส่จะกิน
โอ้ยกินเองแต่รถ <laughs> อะไรเราใครได้สู้ <laughs> เรามีเล็บ
อืม
ปาด
อื มพี่น้องป๊า
ใครมาเน่าเนาะ
ด ไข่ออกมาเป็นเน่าเนาะ
ใครมาเน่าเนี่ยโอ้ยซอสผิวขนาดแบบปนเลยแบบโอ้ยขอสิว่าควันหลดกินหลดเอือจากครับยังไงโตๆ
อืม หอยน่ะบ่ได้ทิ่มพ่อโตบ่มีตัวน้อยพ่อโตเลย
อ่ะ
อื
เป็นจังไดเอ่ย
มหวานหวานหวานเจี๊ยบพี่น้อง
อืมหวานอีหลีเด้อหอยอันนี้หอยหยังก็บ่หอยอันนี้แหละเอิ้นว่า
หอยคาง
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 อืม
หอยหยังก็บ่จักดอกรู้แต่ว่าแซ่บ
บ่เคยกินกินแต่หอยสลีกับหอยหอยกับกี้เพิ่นว่า
หอยจูบ
อืมอืม
มักสุดแม่นหอยจูบเด้อออมใส่ใบขี้เหล็กนี่แฮ่งแซ่บไข่มดแดง
ได้ต่อยก้นบ่ล่ะ
ต่อยแล้วเนาะ
บ่ต่อยก้น
<laughs> บ่ต่อยก็ซ้ำสิจิ้มงุ้มอยู่หั้นแหละ
ซ้ำสิจูบแล้วล่ะเนาะ
อืม
จูบกับซ้ำสิจูบซ้ำสิเป่า
จกเบิ่นเบิด
บ่ได้มันมีตัวบ่สุกน้ำลายเติบต้มยำนี่หวานเจี๊ยบเลยแซ่บแห้งเด้อแบบมันหวานแบบมันจุยซี่หั้นนะโอ้ยจะสิอธิบายดอกสูมันแซ่บอืม
อืม ไปความพยายามใช้ความสำเร็จอยู่หั่นกินเด้อ
อืม สิเบิดแล้วสู้ๆๆๆ
หอยยังหลายอยู่กินโลด
อืมแซ่บพี่น้องแซ่บแฮงโดนแฮงเราบ่ได้กินแนวนี้เนาะ
อืมโดน
ต้อนรับกันดีแฮง
โอ้เผ็ดเด้
ต้อนรับแบบนี้สิได้พากันไปโรงหมอคืออีกแท้ๆอืมอืม
หวานดีแซ่บดีหอยนะ
เอาได้ไปสยามกากะอีมีอยู่ของร้านมีของเยี่ยมได้
สองเบื้องนั้นก็ใส่ได้เด้อ
จะได้อยู่
แต่มันข่าวกี่ปลาอย่างจังเลยอืมโอ้ยพี่น้องเอ้ยเผ็ดแท้เผ็ดว่าแซ่บแท้แซ่บว่าเป็นจังได๋สแปง
เผ็ดจนขี้มูก
<laughs> ขี้หมอกไหลน้ำตาย้อย
เผ็ดแห้ง
เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ยสมใจอยากอีหลีเนาะมื้อนี้ก็อิ่มหนำสำราญกันไปหวังว่าท่านผู้ชมที่เบิ่งพวกเรากินข้าวกินน้ำก็คือสิอิ่มไปตามๆกันเนาะคิดว่าหลายๆคนก็มักเบิ่งเฮากินแล้วก็ท่านผู้ชมก็สิกินนำกันเนาะแต่สำหรับมื้อนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะท่านผู้ชมเด้อเจอกันใหม่มื้อหน้าบ๊ายบายขอบใจหลายๆเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อุ้ย
เผ็ดซ้ำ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 
ไปกินกินกิน